ชมดูภาพที่น่ารักน่ารักสักหน่อยนะครับ คนเราก็ความมีน้ำใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เฟซบุ๊ก ของคนที่ชื่อว่าหนุ่มรถพยาบาลวัยชราทำกินว่างานนะครับ
โอ้โฮชื่อเฟซบุ๊ก <laughs>
เออเขา เอาคลิปนาทีนักศึกษาสาวครับ
อา
ช่วย
ช่วยอะไร
โบกรถให้หลีกรถพยาบาลเป็นนักศึกษาสาวนะ
อ๋อ เนี่ยเหรอ?
นี่ครับน่ารักมากเลยอ่ะหลบหลบในแพร่ รถ
อ๋อ
พยาบาลมาครับรถพยาบาลมานะคะ
อุ๊ย โอ๊ย ไหว้ด้วย ไหว้ด้วย พอเขาหลบให้ก็ไหว้เลย
เออ เนี่ยฮะ
พยายามที่จะจัดระเบียบนะคะว่า ยังมีช่องว่างอีกนะคะคุณพี่
เออ น่ารักนะนี่ความน่ารักนะฮะ
เออวิ่งวิ่งไปนู่น
แล้วแกวิ่งเป็นเป็นธุระปะปังของแกมากเลยนะ
ไปไหนอะ ไปไหนอะคะ?
เออ เออ
อ๋อ คือรถมันชิดกันแล้วเคลียร์ไม่ได้
ชิดขยับไม่ได้ไง ก็เลยไอ้คันหน้าขยับไปหน่อย
โอ
คันหลังเขาจะได้ขยับได้บ้างนะช่วยช่วยกันนะรถพยาบาลจะได้ไปได้ข้างในมีคนป่วยอะไรก็ว่าไปนะครับภาพนี้เป็นความประทับใจนะฮะของ
้ เออ เออ อุ๊ย อาขยับได้จริง ๆ ด้วย
คนขับรถพยาบาลรถทั้งหลายก็ให้ความร่วมมือดีนะครับเขาก็อยากขยับอยู่แต่ด้วยความที่รถมันติดมาก
อืม อ
นะฮะก็ขยับยาก
ื ม
อ่าเอาความน่ารัก
อื
สังคมเราก็จะอยู่ได้ก็มีน้ำใจคนละสิ่งคนละอย่างนะครับ
ม ค่ะ อาจริง
นี่บนท้องถนนก็มีน้ำใจกันรถติด ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องหาวิธีการ
ค่ะ นี่กล้องนี้เป็นกล้องจากรถ
ช่วย
รถพยาบาลใช่ไหม?
อ่า
เออ